สวยมาก
นี่สวยจริงครับ จัด ใช่ ต้องเอาปังเลยครับ
436ครับ
มาแล้ว ระหว่างมือหนึ่ง
แกะแล้ว
แกะให้เลยครับ พร้อมทานพิเศษ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วเนี่ย 99 แกะให้พร้อม ช่วงโปรโมชั่น
เนื้อแห้งมาก ร่อนโชว์เลยแหละครับ
โอ้โห จริงครับ สวยเลย
สวยมาก โอ้ย
เนาะ ขอบคุณครับ ดู โอ้โห
ไม่ต้องพูดถึงเลยนะอย่างเงี้ย
เนาะครับ ลูกนี้นะ
กินขึ้นสวรรค์ไปเลยครับ
6 ขีดนะ ยังไม่ทันไร
สวย ขอบคุณครับ
9เนาะ9 ขีด
นะ
เฮ้ย
<laughs> อ๋อ หมายถึงเนื้อล้วนใช่ไหมครับ หรือไง
เนื้อล้วนเหรอ
<laughs> ราคาพุ่งเลยใช่ไหมครับ จัดไปเลย โอ้โห
โหร่อนโชมากนะ
ดูดิ 4 ภู
หมดยัง
หมดแล้ว
โลครึ่ง
โลหก
5เกือบโล 6แล้วค่ะ
ครับ
ขาดอีก20 กรัม
เต็มเต็ม บอกครับ เดี๋ยวพี่หาให้ครับ เดี๋ยวเคาะให้ ตุบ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  มาเลยขอให้บอก เดี๋ยว พ่อค้าหนุ่มสุดหล่อกรีดให้
370ครับ
โอ้ คิวนี้ลูกค้าบอกให้กรีดให้อย่างเดียวครับ สบายเลยพ่อค้า สวยโอเค เรียบร้อย ครับ มาดูเทคนิคดีๆวิธีการปอก แชร์ประสบการณ์ การปอกง่ายๆ
พอแล้วนะคะ
ครับผม <laughs> ผมมานะ โอ้โหสวย มีเยอะมีเยอะครับไม่ต้องห่วงครับ3ภูสวยเลยนะภูใหญ่สวย
200 กว่าบาท300
ราคาไม่แรงครับ วันนี้โปร99ครับ ต้องสอนน้องต้องสอนน้องครับ จะได้ปังๆครับเสาร์อาทิตย์นี่มาเลย แข็งไปไหม
ยังแข็งอยู่
ใช่ ไม่ต้องห่วงเลย แกนเลยครับผม นี่อย่างเนี้ย โอ้โหสวย
รับสื่ออยู่นี่เลยนะ
ขายได้แล้วนี่ไงตรงนี้
บางพันนี้ไม่มีหนาม
ใช่ครับผม ปะ มารีบหน่อย
ครับป๋า225 บาทครับ
โอ้โห
225 บาทเอาแล้ว
สวยค่ะ
สวยใหญ่
225 บาท
ๆกรีดแบบนี้
ไปเลยค่ะ
ไปถึงบ้านแงะกินได้เลย มาเลย ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณนะคะ
นี่
หนูลูกนั้นต่อลูก
มา
นั่นแหละพี่เขียนราคาไว้แล้ว
อันนี้อะไรของใครเอ่ย
นี่ของพี่คนสองคนเนี้ย
เผื่อมันเป็นลูกมหาเศรษฐีทำไง
<laughs>
ไม่ใช่ดูใบนะดูพม่า เฮ้ย
ไปครับ
ไปครับ
ไปครับมา ไปครับ
มีด่ากระดวงนะเว้ย กลัวไหม
มีแบ็ค
ไม่กลัวด้วยไหม
ไม่กลัว
เรียบร้อยครับ270
หลุดแล้วนั่นน่ะ
เอาอีกเอาอีกจะเอาเพิ่มอีกครับ
ของใครจ้าลูกนี้
กรีดให้ ไปถึงก็แงะกินได้เลยครับ
25 บาท
เห็นไหม จาก2ลูกเป็น3ลูกแล้วน่ะ
สวยค่ะของใครเอ่ย
ลูกเล็กๆพริกขี้หนู
176 บาทจ้า
176 บวกเท่าไหร่ครับ
จ้า
270
346
346นะ
บ้า
446 446 270แป๊บนึงเนาะ270กับ170 170 176 176กับ270
ที่มือบอก
ลูกเลยอ่ะ
345 ได้โอนเลย อ่ะน้องกรีด 345 ให้พี่คนนี้
เดี๋ยวให้ดูให้ พี่ครับลูกนี้ครับสุกไหม
น้องกรีดให้เปิดง่ายนะผม
โอ้ย คนละ2ลูกเลย สแกนได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่มีกล่องไหมครับ ตอบมาได้เลย แสดงว่าพี่กินกดลงหน่อยนึง
โอ้
เนี่ยเปิดเอานี้นะ
สวย
กรอบลงหน่อยนึง เปิดลงหน่อย
อืม
ดูเนื้อหน่อยจ้า
นะ
แข็ง
ครับใช่ช่วงเย็นจริงด้วยนะคน
กดลงหน่อยนึง
หายจากไปเที่ยวครับแล้วก็มา ครับ กลับจากไปเที่ยวมาก็มาแวะนะครับ เส้นทางผ่าน
น้องตีเลย ก่อนได้นะครับโล99เลย
ลูกค้าเช็คเนื้อให้
พี่ทานกรอบเลยป่ะครับ
เหลือง กรอบนอกนุ่มใน
กรอบลงหน่อยนึงนะ
นิ่มไป